สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับจอนนี่มือปราบทุกท่านที่เคารพรัก ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ไซต์งานหน้างานเตาอบสมุนไพรผมนะครับ ที่วัดสวนสวรรค์อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้มาว่างๆวันนี้ว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่และก็ภารกิจต่างๆ ก็มาควบคุมงานที่วัดสวนสวรรค์อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งสำหรับผู้ที่มีจิตเมตตาร่วมสมทบทุน สร้างเตาอบสมุนไพรคำโบราณอีสานท่านเคยคนแก่เคยพูดไว้ว่า ถ้ามีโอกาสได้สร้างสิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างให้กับวัดวาอาราม ให้กับประชาชนได้ใช้ร่วมกัน ถือเป็นกุศลอย่างสูงยิ่ง นี่ก็คือโครงการดีโครงการหนึ่งของผมครับ และก็ของคนไทยทั้งประเทศและของประชาชนชาวบ้านทุกๆคน เพื่อมอบให้กับสาธุชนได้มีโอกาสได้บำบัดโรครักษาสุขภาพ คล้ายๆกับสร้างโรงพยาบาลขนาดเล็กขนาดย่อมครับเตาอบสมุนไพรนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาบอกไว้ว่า เป็นแหล่งที่บำบัดสุขภาพ เขาใช้สมุนไพรต่างๆ มาต้มในเตาถังสแตนเลสแล้วก็จะออกมาในรูปแบบควันไอ ซึ่งผมทำเป็นบรรยากาศ2ห้องครับ นี่คือห้องชาย ส่วนนี้คือห้องของผู้หญิงนะครับ เราจะเปิดทำการเพื่อให้มอบหลังจากสร้างเสร็จสิ้น ผมก็จะมอบให้กับวัด แล้วให้ทางวัดบริหารจัดการ แล้วมีผู้ดำเนินการคือทางวัดวาอารามนะครับจากเจ้าอาวาสกราบต้องกราบขอบพระคุณทางเจ้าอาวาสนะครับ ที่เมตตามอบที่ดินผืนนี้ผืนเล็กๆ ผืนนี้ให้ผมได้มีโอกาสได้ทำคุณประโยชน์คุณงามความดี รวมทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมได้มีโอกาสได้ร่วมกันทำบุญมอบสิ่งดีๆงามๆให้กับแผ่นดินนะครับทำมีโอกาสทำนะครับ มีโอกาสให้คนเราไม่รู้ว่าวันไหนจะตาย ผมก็คือต้นแบบของทางบุญ ต้นแบบของแนวความคิดที่ดีๆ เพื่อมอบสิ่งดีๆ ให้กับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน หรือว่าทำที่ไหนก็ได้ครับ ขอให้อยู่บนโลกใบนี้ สิ่งไหนก็ตามที่คุณทำแล้วคิดว่ามันไม่เกิดผลเสียหายต่อคนอื่นและสังคม ขอให้คุณทำไปเถอะครับ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่เป็นกำลังใจให้มีโอกาสให้ผมรับใช้ผมยินดีครับ ฝากไว้ด้วยครับ ติดตามผลงานของผมครับ รายการวันที่ 5 มิถุนายนนี้ เจาะใจสัญญาคุณากร สัมภาษณ์พิเศษ มือปราบอินดี้มือปราบจอนนี่ ส่วน เนชั่นข่าวข้นคนข่าว รายการออกรายการสดวันที่ 11 นะครับ วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน ติดตามผมด้วยนะครับ จอนนี่มือปราบอินดี้ วันนี้ผมเดี๋ยวจะขออนุญาตมาช่วยงานกับคนงานเขาครับ สติกเกอร์ผมเสร็จแล้วนะครับ มารับกับผมได้ แล้วก็ฝากไปถึงแฟนคลับ และก็ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญกับผมนะครับ รับเหรียญหลวงพ่อโป่ง วัตถุมงคลจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้ครับ กับมือผมเอง เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดภาคใต้ และก็รับสติกเกอร์กับผมครับ น้ำใจเล็กน้อยจากผมครับมือปราบจอนนี่กองปราบครับ วันนี้ว่างเว้นภารกิจมือปืน จับโจร ผมก็มาทำบุญ มาสร้างกิจกรรมดีๆครับ อยู่ไม่เนี่ยผมอย่างน้อยๆผมก็อยู่ในแผ่นดินนี้ โลกนี้ไม่ได้หนักแผ่นดิน ผมสร้างประโยชน์ได้ ผมไม่เคยสร้างปัญหา ฝากไปถึงแฟนคลับเราด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสให้คุณให้ มีโอกาสทำคุณทำ ให้กำลังใจไม่ได้ ก็ให้อยู่เฉยๆ แค่นี้พอ จอนนี่กรุ๊ป จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย